มาละมาละ คุณไม้ หยิบคันเข้ามาครับ หมาป่า Line Winder ถูกไหม
ใช่แล้วลายไว้
Line Winder ตัวนี้เป็นคันเจ็ดฟุตเก้ามันเหมาะกับอะไรคุณไม้
งานคลาสครับ
เห็นคุณไม้สั่งมาเพื่อที่เอาไว้ลงทะเล เป็นงาน cast งานสวาย งานอะไรปลาดุกได้นะ
มาดู ได้แต่มันจะสวยได้
เออแต่ระยะมันไม่ได้
ถ้าสวยได้อยู่
อ่า แต่ตัวนี้คุณไม้จะสั่งมาเพื่อไปงาน cast สิ่งที่ได้มาก็คือ พี อี พี อี สองสี่ กับ พี อี หนึ่งสาม นะครับ ลายมันก็ต้องอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ปอนด์ เหยื่อมันอยู่นี่ดูตรงนี้ก็ได้สามสิบถึงเก้าสิบ
เนี่ยอันนี้
แต่ตัวนี้ยี่สิบห้าถึงหกสิบ
อันนี้ยี่สิบห้าถึงหก
ตัวนี้คือ พี อี หนึ่งสาม ทำไมถึงระบุว่าเป็น พี อี หนึ่งสาม นะครับ คือสามารถเล่นน้ำทะเลได้ เอาไป cast ได้ เอาไปป๊อปได้นะฮะ ตัวนี้ มันก็ลายอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ ปอนด์ ตัวนี้ถ้าเทียบไปเนี่ย พี อี สองถึงสี่ ลายก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปอนด์ ตัวนี้นะฮะ คือหมาป่ารุ่นไดนามิกตัวนี้ อ่ะ แกะดูมันเป็นคันสองท่อนต่อโคน ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วครับ
คุณไม้มีอะไรแนะนำเปล่า
โอ้ยังยังยังเดี๋ยวเราเดาเขียนดูดีกว่า
นะยังเอาเอาพีอี อะไรหนึ่งสามก่อนดีกว่า
เอาหนึ่งสามหนึ่งสามครับ
คุณไม้เขาจะเอาสองสี่ไป เพราะตอนนี้ผมก็มีตัวสองสี่คันหนึ่งละ เดี๋ยวรอติดตามที่คลิป คลิปทะเลมัน ก่อนลงเดี๋ยวผมจะรีวิวของให้ดูว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ตกกันแต่ละคนอ่ะจะไม่เหมือนกันนะฮะ โห ขนาดท่อนโคนนี่ก็สวยนะ สวยเลย แล้วคุณไม้ก็ไม่ได้สั่งมาแบบเยอะด้วยอ่ะ
จะได้
ของแม่งก็ได้ อ๋อขอโทษ <laughs> ของแม่งว่ะ ของอ่ะ ของ ของคือแบบได้น้อยนะ ของได้น้อยคือสวยดูจับแล้วคือแบบเทียบกับนิ้วโป้งนี่ก็คือถือว่า เป็นเนื้อแบงค์ที่ดีแล้วก็เบา เป็นลาย X Cross เป็นลายผ้า ต้องบอกว่าผ้าตาใหญ่นะฮะ ผ้าตาใหญ่เลย ดูรีซีทครับ หมาป่าทำได้ออกมาได้ถึงขนาดนี้เลย
สวย
นะ คุณไม้
หลัง
สวยมาก ดู หมาป่าแน่นอน ดูแบงค์อ่ะ มาดูรู รูเสียบป่องเขา ท่อนโคน งานดี ถือว่างานดีเลย ตัวนี้นะ ตัวนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ตามนี้ สวย สวยมาก ขอดูแบงค์ ความหนาของเนื้อแบงค์
แบงหนาแบงหนา
เนื้อแบงค์หนานะครับ หนาแล้วก็คุณไม้ลองปล่อยดิ ไม่ได้หนักมากนะ ไม่ได้หนักมาก ตัวนี้เป็น พี อี หนึ่งสาม
หนึ่งสามครับหนึ่งสามครับ
ตัวนี้ พี อี หนึ่งสาม นะครับ ดูเนื้อแบงค์นะครับ สวยจริง ลายผ้า
ลายผ้าทั้งคันเลย
ลายผ้าทั้งคัน ไกด์เป็นไง ไกด์ทรงเคนะ
ครับ
ไกด์ทรงเคไม่ใช่ฟูจินะ ถ้าฟูจิราคาพันกว่านี่ก็
กายกายกายใหญ่ไปเนี่ยไม่มีแล้ว
สุดๆอ่ะ อ่า ไกด์ใหญ่ นี่ถ้าเกิดมีคนสั่งนี่ต้องใส่ท่อประมาณสามนิ้วอ่ะ สองนิ้ว
ได้สองนิ้วครึ่งน่าจะได้อยู่แต่ไม่แน่ใจแต่แต่ไม่แน่ใจสามนิ้วอาจจะถึง
สองนิ้วครึ่งอ่ะ ประมาณสองนิ้วครึ่งเลย อ่า
สองสองนิ้วครึ่งสองนิ้วครึ่งได้อยู่
อ่า สองนิ้วครึ่ง ดูดู สวยมาก เจ็ดฟุตเก้าใช่ไหม
ถ่ายเจ็ดฟุตเก้าครับ
เวท พี อี หนึ่งสาม
ครับ
รัวแม็กอยู่ที่
หกสิบกรัม
หก เก้าสิบ อ่ะ อันนี้ซองนี้ ซองนี้ต้องซองนี้
ใช่
หกสิบ กรัม นะฮะ พี อี หนึ่งสาม ถ้าถามว่าเป็นสายเอ็นก็ สิบห้าถึงสามสิบ ปอนด์ นะฮะ ตัวนี้นะ เส้นคันเป็นไง
ได้ครับได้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 
ปึงปังดีนะ ปึงปังเลยนะ
เป็นเป็น
เอาไป cast ได้สบายเลย ขนาด เจ็ดฟุตเก้า นี่กำลังดี เจ็ดฟุตขึ้นนะ ถ้าเอาไป cast นะ เออ ก็ต้องดูเรือที่เราจะไปตกด้วยว่าเป็นอะไร แต่ตอนนี้เราแน่ชัดแล้วว่าเป็นเรือมอคโคลี่ที่เราจะไปคือเรือใหญ่ เรือกว้าง
ครับ ได้
เรือแบบมีสเปซเยอะมาก แหม เริ่มบิดคันมาให้เราละ ดูครับ ไกด์ทั้งหมดมีกี่ตัวคุณไม้
ไม่อยู่ครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไก่ครับ
เก้าไกด์นะฮะ
เอา
ลองเลยครับ เฮ้ย อันนี้ พี หนึ่งสาม นี่หนักนะ
หนักนะ
อ้าว วัด เอ้ย อืม
แน่นอนครับได้อยู่ครับ
อืมแน่นอนดูนิ้ว
แค่นี้ก็ได้แล้ว
นิ้ว นิ้วขาวเลย
ได้
อันนี้ได้อีกนะเนี่ย
ได้อีกได้อีก
โอ้ พอเถอะไหม
โอ้
เดี๋ยวนะ
แน่นอน
โอเค ตึง ตึงมากเลย
ครับ
action ถือว่าลงสวยเลยนะไม้
ครับใช้ได้ใช้ได้
เอา ปล่อยเถอะ ปล่อยเถอะ
ใช้ได้ใช้ได้
ปล่อยเถอะ นิ้วเป็นรอยกดเลยเนี่ย ดูดิ
ใช้ได้
ใครว่าไม่ตึง กดจริงๆ กดจริงๆ
ใช้ได้ครับใช้ได้อยู่ครับ
โอ้เจ็บเลย อ่ะ
ที่นี้เพื่อเพื่อเอาเอาหนึ่งสามไป
เออ จะโอ้ยสองสี่สะใจกว่า ช่วงนี้เขาบอกอินซีตัวใหญ่ อ่ะ ต่อไปมาดูคัน ไดนามิก เจ็ดฟุตเก้า เอ็กซ์ เอช พี อี สองสี่ นะครับ ลายอยู่ที่ ยี่สิบขีดสี่สิบ นะฮะ รัวอยู่ที่ สามสิบถึงเก้าสิบ กรัม สามสิบ เก้าสิบ เหยื่อ cast เรากี่กรัม เหยื่อ cast อยู่ไหน
ราคาแล้วสี่สิบ
เหยื่อ cast ขอดูเหยื่อ cast หน่อย
สี่สี่สิบห้าสิบกรัม
อ่า ขอดูเหยื่อ cast ที่เขาส่งมาให้หน่อยนะ ดูครับท่อนโคนเหมือนกัน เอ๊ะ เหมือนใหญ่ขึ้นป่ะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อ๋อ เท่ากันนะ
ดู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  ดูลองดูลองดูดูจับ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 นี่
อ่ะ เดี๋ยวไปดูเหยื่อ cast กัน คุณไม้หยิบเหยื่อ cast มาละ บริษัทส่งขึ้นมาให้ลองใช้ด้วยครับ ไม่ใช่ลองใช้ ลองซื้อใช้
<laughs>
<laughs> อ่า แต่ดูเนื้อแบงค์ไอตัว ตัว พี อี ใหญ่นั่นรู้สึกว่าท่อนมันจะใหญ่ป่ะ มันต้องมีความหนาขึ้นนะ
ตอนตอนตอนหน้าหน้าหัวหน้าขึ้นไม่ใช่ใหญ่ขึ้นนะ
เออ
หัวมันน่าจะหน้าขึ้นนะตอนนี้
อ่า น่าจะหนาขึ้น
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคันนี้เอาก่อน
อ่า โอเค โอ้ ตัวนี้มีน้ำหนักขึ้นมาจริงด้วย
อืมไม่ได้กันนิดเดียวครับ
อ่า มันต่างกันนิดเดียวนะ มัน
ครับไม่รู้สึก
มันไม่ได้ต่างกันเยอะ แทบจะไม่ค่อยรู้สึกเลยนะครับ ดูเนื้อครับ เนื้อแบงค์ครับ แล้วก็ลายเป็น เอ็กคอร์ โคนยันปลายเลยนะ ต้องว่าโคนยันปลาย แต่ผมจับดูเนี่ย มัน มันคือตึงมาก แข็งมาก
แรงมากเพราะว่า
แข็งเลย แต่ไม่ได้แข็งเหมือนพวกอันดามันซิมิลัน ไม่ได้แข็งอย่างนั้น
ยอนั่นนะไว้ไว้ไว้แข็งกว่าอีก
เออ อันนั้นเวทแข็งกว่าเยอะนะ ตัวนั้น พี อี ขึ้น สามห้า ห้าหก ประมาณนั้นเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น พี อี อะไรนะ ผมลืมอีกละ
สองสี่ครับ
พี อี สองสี่ สองสี่ นี่ก็มาตรฐานทั่วไปนะ เหยื่อที่แคสเราก็จะมีตัวนี้ เป็นของ ลาฟินเหรอ
ของฟอร์เต้ครับ
ลาเฟียบ ลาฟิน อ่า ลาเฟียน นะฮะ ตัวนี้เป็นของ ฟอร์เต้ นะครับ เหยื่อก็อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะฮะ โค้ดอยู่ที่ ศูนย์สอง ยาว หนึ่งร้อยสิบห้า มิลก็ สิบเอ็ด เซน สิบเอ็ดจุดห้า เซน มีสองสีนะฮะ ตอนนี้ที่สั่งเข้ามานะฮะ ตัวนี้จะออกเป็นสีลุ้งๆหลังชมพูนะฮะ ตัวนี้ก็ของไรฟอร์เต้เหมือนกันปะ
ครับเหมือนกันครับ
อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ
แต่นี้เขาเลื่อนที่สี่สิบกรัม
รุ่นนี้ สี่สิบ กรัมใช่ไหม
จะเออรู้สึกว่าจะยาวก็ครึ่งเซนแต่
อ่า
ที่เลยสิบสองเซนตอนนี้จะสิบเอ็ดเซนครึ่งครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ ใช่ ดู ดู เหยื่อประมาณนี้นะ ที่เราสั่งไปจะเอาไปแคสกับคันนี้ ประกบคู่กับคันนี้ แล้วก็ลอกจะเป็นตัวอะไรแวนฟอร์ด
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ สตาร์ดิกก็พอเนาะ
อ๋อใช่ไม่ไม่ใช่ใช่มันเล็กไปหน่อยนะ
เอา สตาร์ดิกเล็กไปหน่อยเอาอะไร
น่าจะเป็นน่าจะเป็นล็อกไพเนียครับ
อ๋อ ไพโอเนีย
น่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวอีโฟ
อ๋อโอเค
น่าจะ
ครับ บอกไม่ได้ครับ เพราะคนนี้คุมการเงินอยู่ <laughs> อ่ะ ต่อไปเป็นไงไหม จับงัดดิ โบโบ โบถือไปไหม
ลอยลอย
อ๋อ ไม่ได้ โบลอยเลยนะ งัดลอยนะ จับวิธีจับนะ จับไปอย่างนี้นะครับ จับไปอย่างนี้นะ ล็อกไปเลยนะ ตัวนี้ พี อี สองสี่ เวทแม็กอยู่ที่ เก้าสิบ กรัมนะฮะแต่ถ้า
ครับ เอาแล้ว
หนึ่งสาม แม็กอยู่ที่ หกสิบ กรัม พูดเพื่อยื้อไม่ให้เขางัด <laughs> โอเค ไป
เอาเอา
โอ้
แข็งขึ้นเยอะครับ
โอ้
แข็งขึ้นเยอะครับ
เอาสิเอาสิ อ๋อ ตึงๆเลย ตึงๆ อ่ะ
มีคนบนเลย
อืม เอาลง ลง ลง กด กดดู ความโค้งของคัน นี่แหละ พอ พอ พอ
รู้สึกว่าจะจะแข็งก็แค่
เจ็บ แข็ง แข็ง
รู้สึกว่าจะแข็งแข็งก็แค่ช่วงปลายนะ
ก็ดูดิ แข็งไม่แข็งดู ดูนิ้วผมนี่
อืมใช่
ไม่ เนื้อแบงค์ต่างกัน
แต่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ก็ปลายครับ
อ่า ฝั่งซ้ายอ่ะ ไม่ฝั่งซ้ายใหญ่
ใหญ่ลงปลาย
เอาให้คุณโบมาเทียบดีกว่าโบ
ใช่ฟังฟังฟังนี่ฟังนี่ใหญ่
สาวไม่เคยตกปลามาดูนี่ อันไหนใหญ่กว่า
ก็ลูกค้าจะซื้อคันค่ะ
ตายละ เนี่ย ฝั่งซ้ายใหญ่กว่า ดูจากตาเปล่าก็เห็นละ
นี่นี่ใหญ่
อ่า ด้านนี้ใหญ่กว่า คือต่างกันเลยนะ ไม่ใช่ต่างกันแค่ โคนเดียวกัน โคนเดียวกันแต่
คนเดียวกันนะ
เออ เนื้อแบงค์เขาต่างกัน นะฮะ
แต่รู้รู้สึกว่ามันจะจะน้ำหนักเท่าๆกันด้วย
น้ำหนักเท่ากันใช่ไหม
เท่าๆกันเท่าๆกันห่างกันนิดเดียว
เออ อืม เท่ากันนิดเดียว อ่ะ มาบอกราคากันดีกว่า
อ่ะได้เดี๋ยว
กับ คันหมาป่ารุ่น Dynamic พี อี หนึ่งสาม แล้วก็ พี อี สองสี่นะฮะ
ครับ
ตัวนี้มีเฉพาะสปรินต์นะฮะ
ครับสปินอย่างเดียว
ราคา
อ่ะถ้า พี อี หนึ่งสาม
พี อี หนึ่งสาม
อยู่ที่พันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อย บาท
ครับถ้าสองสี่
พี อี สองสี่
อยู่พันสองร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่างกัน
ครับ
ห้าสิบ บาท
ครับ
ค่าจัดส่ง
สองร้อยครับ
สองร้อย บาท แพ็คท่อ พี วี ซี ให้นะฮะ ใครสนใจก็สอบถามหรือว่าสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่นี่เลย ใต้ description ตัวนี้สินค้ามาน้อยจะเอาลง Shopee ไหม
ลองลองครับ
อ่า ลง ลงนะฮะ ก็สอบถามกันมา มากันอีกครั้ง <laughs> เมื่อกี้ใส่เข้าโดนตัดไปเฉยเลย อ่ะ สรุปราคาอีกรอบนึงนะครับ กับคัน
อ่า
หมาป่าไดนามิก ระยะคันความยาว เจ็ด ฟุต มีตั้งแต่ พี อีหนึ่งสามแล้วก็
ครับ เจ็ดเจ็ดจุดเก้าครับ
เจ็ด ฟุต เก้า นะครับ พี อี หนึ่งสาม แล้วก็ พี อี สองสี่ พี อี หนึ่งสาม เนี่ยก็สายจะอยู่ที่กี่ปอนด์นะ
สิบห้าสามสิบครับ
สิบห้า สามสิบ แต่ถ้าเป็น พี อี สองสี่ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่สิบปอนด์
ยี่สิบสี่สิบ
แม็ก แม็กเหยื่อก็อยู่ เก้าสิบ แต่ถ้าเป็น พี อี หนึ่งสาม แม็กเหยื่ออยู่ที่ หกสิบ นะฮะ คัน พี อี หนึ่งสาม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ถ้าเป็นคัน พี อี สองสี่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ การจัดส่งก็จะแพ็คท่อ พี วี ซี ให้ สองร้อย บาท เฉพาะท่อก็ เก้าสิบสอง บาทแล้วนะครับ แล้วก็ค่าส่งก็คิดตามจริงนะครับ ตกอยู่อีกประมาณ เก้าสิบ กว่าบาท
ครับไปสิบเจ็ดเก้าสิบบาทประมาณ
อ่าใช่ ก็เงินส่วนที่เหลือเราก็ให้พี่ไปรษณีย์ที่มารับสินค้าจากทางร้านเราไปนะฮะ คือร้านเราก็จะหยุดส่งทุกวันพุธและเสาร์อาทิตย์นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องดูวันหยุดของทางไปรษณีย์ด้วย
ใช่
นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้จัดส่งพิเศษในการส่งทางเคอรี่ ราคาอาจจะเป็นพิเศษถ้าคันเนี่ยจะส่งไม่ได้นะครับ คือจะมีความยาวเกินไปนะครับ อันนี้เราต้องแจ้งทางลูกค้าไว้ก่อนนะครับ อ่า เอาละไปกันก่อน อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลา แล้วก็ตกกุ้งคลิปหน้า รอเจอกัน เราก็จะสลับลอกบ้างคันบ้าง ลอกบ้างคันบ้างนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวคันตกกุ้งก็จะเข้ามาอีก
เดี๋ยวจะมีข่าวมาอีก
รอรอใจเย็นๆ เดี๋ยวมาเรื่อยๆ ไปแล้วครับ อยู่กันที่ข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานี่ ขับคันหมาป่าไดนามิกนะครับ บ๊ายบาย